สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาโม้เมาส์มอยประเด็นของหนังไทยภาพยนตร์ไทย ที่มีอิทธิพลไปสู่เกมระดับโลกนะครับ เป็นการจับมาเปรียบเทียบช็อตต่อช็อตเลย นั่นก็คือเรื่องราวของหนังเรื่อง ONG BAK นะครับกับเกมชื่อดังอย่าง TEKKEN ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกันอย่างลึกๆนะ ไม่ลอดพ้นสายตาของแอดมินแต่อย่างใด โดยตัวละครที่ได้พี่จาพนมของเราไปองค์ลงเข้าสิงร่างก็คือตัวละครที่ชื่อว่าบรูซเออร์วิน แล้วก็เผลอๆจะยักย้ายถ่ายเทมายังที่ฟ้าคำรามตัวละครมวยไทยร่างยักษ์ในภาคที่ 7 ด้วย เชื่อหรือไม่ก็พิสูจน์ได้ด้วยสายตาของท่านเองเลยนะครับ แล้วเนื้อหาในวันนี้นะครับต่อให้มันจะเจ๋งเป้งหรือว่าถูกต้องขนาดไหนก็ตาม ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นข้อมูลจับต้นชนปลายของผมเอง ดังนั้นก็จะถือว่าเป็นข้อมูล unofficial นะครับไม่เป็นทางการไม่ได้รับการยืนยันจากผู้ผลิตหนัง หรือว่าผู้ผลิตเกมบริษัทนัมโคแต่อย่างใด ทีเด็ดในวันนี้นะครับจะอยู่ช่วงกลางคลิปเป็นต้นไปนะ แต่ว่าช่วงเริ่มต้นนี้ผมไม่อยากให้พลาดกับการกล่าวถึงที่มาที่ไป ผมจะทำมาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับครบจบที่เดียวไม่ต้องไปถามหาที่ไหนเลย เพราะผมเองก็คือคนที่เล่นเกม TEKKEN มาตั้งแต่ยุค PlayStation 1 นะครับ ตั้งแต่ TEKKEN ภาคแรกอะ่ะ ดังนั้น TEKKEN ที่ไล่ลำดับการวางจำหน่ายให้เล่นในแต่ละปีแต่ละยุคสมัยเนี่ยรวมไปถึงข่าวสารอะไรต่างๆ เนี่ย ผมเสพมาเต็มพิกัดนะครับ ไม่ใช่คนตกยุคแล้วมาไล่หาข้อมูลย้อนหลังแน่นอน เอาละประวัติแบบรวดรัดนะครับ เอาให้ทุกคนเข้าใจแบบรวดเร็วบรูซเออร์วินตัวละครตัวนี้นะครับเป็นชาวอเมริกันผิวสีนะครับบรูซเออร์วินใช้สไตล์คิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งอาจจะมีหลายเว็บไซต์หรือว่าหลายข้อมูลบนโลกใบนี้สื่อสารผิดพลาด รวมไปถึงความเข้าใจของแฟนมวยแล้วก็แฟนเกมนะครับซึ่งคิดว่าเขาน่าจะใช้วิชามวยไทย ถ้าจะให้พูดอย่างละเอียดเลยก็ต้องบอกว่าการแสดงท่าทางต่างๆเนี่ยเป็นสไตล์มวยไทยอะแหละ แต่ว่าคนญี่ปุ่นบริษัทผู้สร้างบริษัทนัมโคเนี่ยระบุว่าเขาเป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งนะ ก็จากหลักฐานที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ก็หน้าเว็บไซต์ของเกม TEKKEN ของบริษัทนัมโคเขา ซึ่งไม่ว่าเขาจะปรากฏตัวในภาคที่ 2 เป็นครั้งแรกนะครับ หรือว่าภาคที่ 5 ที่โผล่มาอีกครั้งหนึ่งจะพยายามทำให้ลีลาอ่อนช้อยเป็นมวยไทยขนาดไหนเนี่ย แต่ว่าหน้าเว็บไซต์ของผู้ผลิตก็ยังบอกว่าตัวละครนี้เป็นคิกบ็อกซิ่งอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความย้อนแย้งอย่างหนึ่งที่เราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวละครคิกบ็อกซิ่งตามที่ผู้ผลิตต้องการให้เป็นนะครับ แต่ถ้าว่าแอคชั่นจริงเนี่ยเสือกใช้ท่วงท่าของมวยไทยก็ต้องบอกแบบนี้ละกัน โดยบรูซเออร์วินนะครับปรากฏตัวปี 1995 ในเกม TEKKEN ภาค 2 จากนั้นปี 1999 ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในเกม TEKKEN Tag Tournament เป็นภาคสู้กันแบบ tag team ได้ ซึ่งในภาคหลักแบบตัวเลขเนี่ยเขาปรากฏตัวภาค 2 จากนั้นภาค 3 ปี 97 แล้วก็ภาค 4 ปี 2001 บรูซเออร์วินอันตรธานหายไปนะครับ ทีนี้ไทม์ไลน์หนึ่งที่จะขอเอามาเกี่ยวข้องก็คือหนังเรื่อง ONG BAK เพราะพอหนังเรื่อง ONG BAK ของพี่จาพนมของเราเข้าฉายในปี 2003 นะครับ ปรากฏว่าในปีถัดไปปี 2004 ตัวละครบรูซเออร์วินก็กลับมาอีกครั้งในเกม TEKKEN ภาค 5 กลับมาคราวนี้นะครับอยู่ในสภาพเหมือนเกิดใหม่อ่ะแล้วก็อยู่ต่อไปยังภาค 6 นะ แต่ว่าวันนี้ผมเอาภาค 5 เน้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าภาค 6 มันไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยทุกอย่างถูกทำใหม่เกือบหมดเนี่ยก็มีตั้งแต่การต่อสู้ลีลาท่าทางต่างๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเห็นแล้วก็ต้องร้องอุ๊ยร้องเอ๊ะตอนที่ผมเล่นแล้วเห็นครั้งแรกๆเนี่ยตกใจสุดขีดเลยนะมึงเอาพี่จาของกูไปได้ยังไง โดยในภาคที่ 5 เนี่ยทางผู้ผลิตบริษัทนัมโคก็ยังให้เกียรติอาจารย์เคซุเกะอิตางากิผู้วาดเรื่องบากิอันโด่งดังนะครับเอามาออกแบบชุดแต่งกายให้กับบรูซเออร์วินด้วย1ชุดซึ่งดูปุ๊บก็รู้กันปั๊บแหละว่านี่มันชุดมวยไทยโบราณมันไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งโบราณนะ แล้วถ้าจะลงลึกไปถึงเรื่องของการออกแบบท่วงท่าการต่อสู้ในไทม์ไลน์เกม Tekken ที่มีการเคลื่อนไหวท่วงท่าแบบมวยไทยเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมงานผู้ผลิตนั้นมีการพัฒนาและก็โอนย้ายถ่ายข้อมูล ก็จะเป็นตามนี้นะครับใน Tekken 2 เนี่ยบรูซยังยืนแบบปกติอยู่ แต่พอมี ONG BAK ในปี 2003 นะครับการตั้งการ์ดของบรูซเออร์วินใน Tekken 5 ในปี 2004 ก็เปลี่ยนไปทันทีเลยตามภาพแบบนี้ การยืนการ์ดจดมวยเนี่ยดูก็รู้เลยนะครับว่าต่อให้จะใส่เรื่องราวว่าเป็นคิกบ็อกซิ่งยังไงก็ตามเนี่ยแต่ว่านี่มันมวยไทยชัดๆบรูซเออร์วินจากอเมริกามันเป็นคิกบ็อกซิ่งได้ยังไงหรือว่าบรูซเออร์วินเขาเอาวิชามวยไทยที่ประเทศไทย เอาไปเทียบบูธมวยคิกบ็อกซิ่งที่รัฐแคลิฟอร์เนียก็เป็นไปได้นะ My name is Bruce Irvin ไง จากนั้นความเป็นมวยของบรูซเออร์วินนะครับถูกถ่ายไปยังตัวละครใหม่ในภาคที่ 7 นะครับในปี 2020 เป็น character ที่เพิ่มขึ้นมาจากการดาวน์โหลดนะครับเป็นนักมวยไทยจากประเทศไทยจริงๆเลยคราวนี้นั่นก็คือฟ้าคำราม โดยคนที่มาเป็นท่วงท่า motion capture ก็คือเสือคิมนักมวยไทยของเรากับนาดากะโยชิโนรินักมวยไทยชาวญี่ปุ่น 2 คนนี้ก็มารับบทบาทนี้นะครับในการทำ motion capture ส่วนตัวต้นแบบ character ที่ผมสืบค้นมาเรื่อยๆเนี่ยผมคาดว่าน่าจะมาจากหนังสือการ์ตูนเก่าเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่น ผมลงลิงก์ในตอนท้ายให้ไว้แล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่ได้ดู ก็อยากให้ลองไปดูนะครับก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์มากเลยนะครับว่า ตัวละครนี้จากการ์ตูนเก่าของญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมาเป็นต้นแบบของฟ้าคำรามนะครับจะเหมือนขนาดไหนนะครับลองไปกดติดตามดูแล้วกันนะครับของดีของหาดูยากบอกไว้ก่อนเลย โดยจุดเปลี่ยนของ Tekken 2 ไปเป็น Tekken 5 นะครับบรูซเออร์วินนั้นมีมวยไทยแล้วก็มีหนัง ONG BAK มาเกี่ยวข้องเนี่ย จากจุดสังเกตของไอ้มินนะครับก็เห็นว่ามันมี 2 ส่วน นั่นก็คือ 1 ท่าเก่าของบรูซเออร์วินในภาค 2 นะครับถูกทำออกมาให้สวยงามอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้น เอาให้เหมือนหนัง ONG BAK อะ กับ 2 มีท่าใหม่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นท่าจากหนัง ONG BAK จริง ๆ เลย โดยทั้งนี้นะครับพี่จาพนมของเรานั้นเคยมีบริษัทเกมในประเทศไทยนะครับทำเกมต้มยำกุ้งขึ้นมาเล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็ได้เอาพี่จาเนี่ยมาขยับเขยื้อนจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครนั้นเป็น3มิติมีการเคลื่อนไหวแบบพี่จาเป๊ะๆดังนั้นตัวละครบรูซเออร์วินในภาค 5 เนี่ยได้วิญญาณของพี่จาพนมสิงเข้าไป อันนี้ก็เกิดจากการทำ motion capture นะครับก็น่าจะมีคนคนนึงเป็นคนจริงๆเขาทำท่ามวยต่างๆแบบพี่จาพนมนะครับแล้วก็ใช้ motion capture นั้นจับกระบวนท่าเข้าไปเป็นตัวบรูซเออร์วิน โดยไม่รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นหรือฝรั่งหรือว่ามีอาชีพเป็นนักมวยหรือว่าเป็นสตันท์แมนไม่ทราบได้นะคนที่มาเป็นบรูซเออร์วินในเกม Tekken ภาค 5 ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับผมจะไม่เปรียบเทียบแบบโดดๆแต่ว่าผมจะใส่ชื่อท่ามวยไทยโบราณเข้าไปด้วยในเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยท่ามวยในหนัง ONG BAK มันชื่อท่าอะไร ผมก็จะเพิ่มความสมบูรณ์เข้าไปให้ถึงขีดสุดเลย โดยเนื้อหาท่ามวยเนี่ยผมไม่ได้มั่วนะ ไม่ได้หลับหูหลับตานึกเอออห่อหมกเอาเองแน่นอน แต่ผมจะขออ้างอิงหนังสือ ONG BAK นะครับ เป็นการนำเสนอท่าต่อสู้ในหนังครบทุกท่า ตำราเล่มนี้นะครับตีพิมพ์ควบคู่ไปกับการฉายหนัง ONG BAK เวอร์ชันญี่ปุ่น ซึ่งก็ได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องจากบริษัทบาเลมยูในปี 2004 นะครับ คนไทยต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน เป็นของดีหายากแบบนี้นะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะไม่รอดพ้นสายตาผมแต่อย่างใด โดยในเล่มนี้นะครับหนึ่งท่ามวยนอกจากจะมีคำอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ยังมีภาษาคาราโอเกะนะ อ่านเป็นไทยได้สบายมากเลย ผมก็จะสะกดเป็นภาษาไทยด้วยนะครับว่าท่าในเกม Tekken นั้นน่าจะมาจากท่ามวยไทยช็อตไหน แล้วท่ามวยนั้นชื่อว่าท่าอะไร เอาละพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ ผมจะโชว์ท่าบรูซ2รอบ แล้วก็จะมีการ slow ประกบซ้ายขวาหนัง ONG BAK ไปด้วยแบบช้าๆเลยนะ เริ่มที่กระโดดพุ่งแทงเข่าอย่างรุนแรงนะครับ ดูกันเองนะครับว่าเป๊ะไหม ท่านี้คือท่างูไล่ตุ๊กแกนะครับ พุ่งแทงแบบเร็วแรงแซงทะลุนรก ต่อไปเป็นถีบยอดหน้าที่มีท่วงท่าเร็วแล้วก็หนักกว่าเดิม นี่ก็คือท่าบาทาลูกพักนะครับ ต่อไปเป็นเอียงเข่าปักไปที่ขมับนะครับ เอาให้หายมึนเวียนศีรษะไม่ต้องใช้เสียงเพียวอิว ท่าต้นแบบนี่ก็คือท่ายันเอราวัณท่านี้นี่เอง ต่อไปบูสเบิลแข้งรัวๆ5ครั้งติดๆกัน S S F S A ซึ่งก็น่าจะมาจากการเบิ้ลแข้ง5ครั้งพอดีเป๊ะของไอ้บุญทิ้งนะครับ ไอ้คนที่โดนนี่ไม่ใช่เคียมรันดาบตินะ แต่ว่าคือโตชิโร่หัวฟูเหมือนกันเท่านั้นเอง ท่าต่อมาพุ่งมุดเข้ามาแล้วก็เตะล่างไปหนึ่งที ท่านี้น่าจะมีที่มาจากท่านี้นะครับ พื้นไม่สะอาดก็เลยต้องกวาดธรณี โดนเข้าไปนี่ถึงกับร้องเจี๊ยกเลยมึง ต่อไปกระโดดเหินหาวพุ่งปักศอก นี่คือท่ารามสูรขว้างขวานนะครับ พุ่งไปปักด้วยศอกกลางหัวกระบาลไอหมีใหญ่บิ๊กแบร์ ต่อไปกระโดดเหินหาวพุ่งทะยาน 45 องศาแทงเข่าเสยเข้าไป คนไทยจะบินได้ตามที่พี่ตูนอยากเห็นก็ท่านี้แหละ เพราะว่ามันน่าจะมาจากท่าหนุมานทะยาน ต่อไปพุ่งไปแทงเข่าแต่ว่ามือว่างอยู่ก็เลยปักศอกเข้าไปพร้อมๆกัน จะก่อสร้างหรือว่าทำถนนอยู่มึงก็ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ เพราะว่านี่คือท่าหยุดโยธา หลังจากพุ่งเหินหาวด้วยเข่าไปหนึ่งทีแล้วนะครับ แต่ว่าท่านี้คอมโบ2ที ซึ่งก็เป็นท่าสลับเข่า2ครั้งให้ดูสูงยิ่งขึ้น ตามตำราก็บอกว่านี่คือท่าหนุมานทะยานเหมือนท่าที่ผ่านมา ก็จะเป็นหนุมานทะยานในครั้งที่2 ต่อไปก้มตวัดฉีกขาขึ้นมาแล้วก็กางออกไปเตะตบลงมา ท่านี้น่าจะมาจากท่าฉากนี้นะครับนั่นก็คือท่าม้าดิดกะโหลกท่าที่แสนชัยชอบใช้นั่นเอง ท่าต่อไป action การดึงขากลับมาแบบงอเข่าของเจ้าบรูซเป็นอารมณ์เดียวกับที่ฉากบุญทิ้งซ้อมมวยในวัดท่าขุนยักษ์จับลิง ต่อไปเป็นท่าดีใจนะครับ you win เป็นท่วงท่าชนะที่บรูซเออร์วินชนะนะครับ แม่ท่านี้นี่มึงทำได้คุ้นตาจริงๆเลย ทำมือทำไม้แบบนี้หมุนตัวจระเข้ฟาดหางแบบนี้นะครับนี่มันท่าไอ้บุญทิ้งซ้อมมวยในวัดทั้งดุนเลยนี่พี่ ต่อไปเป็นท่าดีใจ you win อีกแบบหนึ่งมึงหมุนตัวม้วนๆเอ๊ะคุ้นตาอีกแล้วนะเนี่ยไอ้คิกบ็อกซิ่งแคลิฟอร์เนียคนนี้ เพราะว่าท่านี้มันท่าบุญทิ้งกำลังไล่ลำม้วนไปมาตอนสู้กับโตชิโร่ นี่มึงล่อเสนียนกลิปก๊อปเกตเอเลย เอาล่ะนี่ก็คือบรูซเออร์วินนะครับที่องค์ของไอ้บุญทิ้งใน ONG-BAK ก็เรียกว่าเข้าร่างเข้าสิงไป ต่อไปก็จะเป็นของแถมเป็น bonus track นะฮะเพราะว่าฟ้าคำรามในเกม Tekken ภาค 7 เนี่ยก็บรรจุจิตวิญญาณของไอ้บุญทิ้งลงไปเช่นกันจริงหรือไม่ก็เอ้าดูกันเลย นี่คือท่ากระโดดแทงเข่า2ชั้นพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งมันก็น่าจะมาจากฉากในถ้ำนะครับท่านี้ตามตำราหนังบอกว่าเป็นท่าหนุมานทะยานอีกแล้วครับท่านเป็นรอบที่3แล้วนะเนี่ย จากนั้นเป็นท่าหมุนตัวเตะล่างแล้วก็หมุนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเป็นเตะบน ตามตำราบอกว่าท่านี้คือท่านารายณ์บั่นเสียนนะครับเป็นฉากในถ้ำอีกท่าหนึ่งต่อสู้กับสมิงสิบทิศ สุดท้ายเป็นท่าไม้ตายใหญ่ของฟ้าคำรามนะครับหลังจากที่ซัดคู่ต่อสู้ลอยขึ้นไปเนี่ยฟ้าคำรามก็กระโดดหมุนตัวตามมาแล้วก็เอาเข่าอัดกระแทก ซึ่งไอเดียท่านี้น่าจะมาจากท่านี้นั่นเองนะครับ ที่ไอ้บุญทิ้งกระโดดหมุนตัวหลายตลบแล้วก็เอาขาลงมาเตะนั่นเอง เอาล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับได้อรรถรสความบันเทิงความตกใจหรือว่าอุทานเช็ดเข้กันบ้างไหมโดยปัจจุบันหลังจากที่มีตัวละครฟ้าคำรามปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยก็ไม่แน่ใจอนาคตของบรูซเออร์วินนะครับว่าน่าจะหายไปจากสารบบเกม Tekken แบบถาวรเลยหรือเปล่าเพราะว่าท่วงท่าต่างๆเนี่ยก็ถูกโอนย้ายมาที่ฟ้าคำรามเยอะมากๆซึ่งถ้าเกิดบรูซเออร์วินมันจะโผล่ออกมาในภาคใหม่ๆเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้นะแต่ทีมงานเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงท่วงท่าใหม่หมดเลยหรือเปล่าหรืออาจจะคงสภาพแบบตอนภาค 5 ภาค 6 เอาไว้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเขาขี้เกียจแต่มันก็จะมีท่าที่ซ้ำกับฟ้าคำรามนะทีนี้ความนิยมของบรูซเออร์วินเนี่ยมันจะสู้ฟ้าคำรามได้ไหมล่ะ เอาละครับนี่ก็เป็นคลิปในวันนี้นะ ถ้าเกิดใครที่ไหนเอาเนื้อหาจากในนี้ไปลงนะครับ เอาไปเผยแพร่ในโซเชียลต่างๆ ผมเผยแพร่ที่เดียวนะครับ คือช่อง YouTube Muaythai superstar นะครับ ถ้าเกิดแฟนๆของช่องนะครับไปเห็นจากที่อื่นนะครับที่มีการเอาข้อมูลหรือว่าอาจจะเอาเสียงบรรยายของแอดมินไปด้วยเนี่ยก็โปรดรับทราบไว้เลยนะครับว่าช่องอื่นๆนั้นก๊อปปี้เอาข้อมูลของผมไป ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแล้วนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าโปรดหยุดการกระทำแบบนี้เถิด เอาล่ะถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อยากให้กดไลค์กดแชร์นะ เอาแบบกดแชร์ให้ไปถึงพี่จาพนมของเราให้ทราบเลย ไม่รู้ว่าแกเคยทราบมาก่อนหรือเปล่านะ หรือใครจะใจดีกด Super Thanks ให้แอดมินก็ได้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบอะไรแบบนี้ ซึ่งเรื่องราวแบบนี้เนี่ยผมยังมีอีกนะ ตามประสบการณ์การดูหนังการเล่นเกมของผม ก็ขอให้คอมเมนต์แล้วก็ทักมาเป็นกำลังใจบอกให้รู้นะครับว่าชื่นชอบแบบนี้ ส่งมาบอกกันเยอะๆแล้วกันนะ ผมจะทำอีกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ